ที่จะถอนญัตติ ต้องสมเหตุสมผล มิเช่นนั้นจะถูกสาธารณชนมองว่ามีการล็อบบี้ให้ถอนหรือไม่
การทำงานของดิฉันเนี่ยถ้าอะไรที่ไม่ได้รอบคอบหรือไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยดิฉันค่อนข้างกังวลว่าจะอาจจะไปกระทบต่อสิทธิของผู้อื่นด้วยอะค่ะก็ขอขอบพระคุณและขอเอ่อเรียนให้ทราบค่ะ
และนักโทษคนไหนบ้างที่ได้รับสิทธิพิเศษได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างทันทีที่ดิฉันได้เห็นว่าญัตตินี้ถูกบรรจุเข้ามาในวาระการประชุมดิฉันเชื่อว่าสมาชิกหลายท่านในห้องนี้เตรียมที่จะมีการอภิปรายเพื่อระดมความคิดเห็นให้เกิดความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องขังทุกคนให้ได้รับสิทธิ์ในการเข้ารักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน
ดิฉันจึงขอเวลานะคะและดิฉันคิดว่าดิฉันจะนำเสนอญัตตินี้กลับขึ้นมาใหม่เรียนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในการที่จะอภิปรายต่อสาธารณะเนี่ยดิฉันจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่ที่มากกว่านี้ตอนนี้ดิฉันมีแค่รายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ